นี่คือ
บิงซูเหรอ ไม่ใช่ดิ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
โอ้โห นี่คิดเร็วมากเลยนะเนี่ย นี่เราแค่จับปุ๊บเขามาแล้วนะ
ไม่นี่คือ
คนเขาดูออก คนเขาดูออก โอเค โอเค มามามาบิงซูบ้านเขาเนี่ยแปลกๆนะ อืม มันก็อร่อยดีเหมือนกันอะ
อ๋อจริงๆแล้วขอให้
ทำไมมาขมๆวะบิงซูที่เนี่ย
กินเข้าไปเลย
ห้ามหน่อยดิ โอ้โห ตายละ
ทำไมไม่ตักใส่แล้วเขาจะให้มันทำไมค่อยมาให้ควัก
เขามาให้เราขูดเล่น
อุ้ยกระเด็นเข้าหน้า
อะไรกันเนี่ยข้างหน้า
น้ำ
น้ำกระเด็นเข้าหน้าเลยเหรอโหไม่เบานะเราอ่ะ
คนเขาดูออก
อืมอืมอืมมา
texture แบบน้ำแข็งใสบ้านเรามาก
ใช่ใช่
ปรากฏว่าอ๋อเมื่อกี้เราสั่งผิดอันนี้ไม่ใช่บิงซู
อันนี้คือน้ำแข็งใส
เออ
ไอติมโหน่ากินมากเลยอ่ะ
อืมเอาเข้าไปเลย
ไม่หวานเลยพี่ไอติมอ่ะ
ต่อรสมันเป็นไง
รสมันฝื่นๆมันจืดๆไงไม่รู้ไอติมอ่ะ
มันอาจจะต้องกินเข้าไปลึกกว่านี้
แหม ส่งมาไม่หยุดเลย อืมอร่อยดีกินต่อหน่อย
เอ้ยอะไรเนี่ยอะไร
คือมันเป็นไอติมเนื้อแบบ
ไอเคยกินเคยกินไอติมทุเรียนบ้านเราปะที่มันแบบมาแท่งแบบเนี้ย
ไม่แข็งเลยอ่ะ อ่า feel feel อย่างนั้นแต่คืออันนี้มันเหมือนแบบมันนิ่มอ่ะมันไอติมแบบนิ่มที่แบบที่สามารถใช้นิ้วปาดหลุดได้เลยอ่ะ
อืม feel เดียวกันเลย คุณว่า
อืม
เข้าปากผมได้ปะ
เอ้ย แล้วเราไปเล่นอะไรน้อยขนาดนั้นน่ะ เราไปเล่นอะไรน้อยขนาดนั้นน่ะอ่ะ คุณว่าช้อนนี้สามารถเข้าปากพี่ผมได้ไหม
แรงมาก
ในคือในคำเดียว พี่พี่อย่าทำเลยเดี๋ยวมันขึ้นสมองเดี๋ยวมันขึ้นสมองขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นสมอง
เยอะไปเยอะไปเอา เอาแค่แค่แค่ช้อนเนี่ยก็ไม่น่าจะเข้าได้แล้วไหม
กินอิ่มแล้ว ผมบอกตรงว่าผมกินได้แค่นี้ ขอบคุณมากที่เปย์ให้ผม